จากนครเพื่อที่จะเข้าไปปฏิบัติธรรม วัฒนธรรมและ ประเพณีที่งดงามนี้ ธรรมจากชาดกเรื่องนี้สอนว่าผู้ให้สิ่งประเสริฐ ย่อมถึงฐานะที่ประเสริฐ
ผ้าไหมอิงโคราชปราสาทหินจินด่านเกวียนนะครับ ก็ผ้าไหมที่เลื่องชื่อนะครับ
ค่ะวันนี้มีนำผลิตภัณฑ์ผ้าไหมนะคะโชว์ให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับชมด้วยนะคะ
ครับที่บ่งบอกว่าเป็นเมืองหญิงกล้าก็คงจะเป็นที่ประจักษ์และทราบกันดีนะครับ ท่านท้าวสุรนารีหรือย่าโมของเรานะครับท่านเป็นหญิงกล้าที่ พาพี่น้องสกลนครนครพนมและมุกดาหารนะครับซึ่ง รวมทีมกันมาเป็นกองเชียร์นะครับในส่วนของ
สามเหลี่ยมมรกตครับ ขาวนกแล้วนะครับ งดใช้เสียงเลยครับ
สถานศึกษากศน.ทุกแห่ง และสถานศึกษาวิ่งตรง หน่วยงานภาคีเครือข่าย ซึ่ง ให้การสนับสนุนจัดการแข่งขันในครั้งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องชาวกศน.ทุกท่าน
ธงการแข่งขันให้กับเจ้าภาพจัดการแข่งขันครั้งต่อไปครับ
องอาจวัฒนธรรม น้องสร้างบุญมา ทำพลา กุศลมากล้ำ
สวยงามไหมครับถ้าสวยงามปรบมือให้กับผู้แสดงจากกศน.จังหวัดหนองคายด้วยนะครับ
ผู้แสดงมีทุกไซส์เลยค่ะ นี่คือความหลากหลายของกศน.ค่ะ
พลังแห่งสปิริต
พลังมิตร
พลังแห่งมิตรภาพ
และพลังแห่งความสามัคคี
พลังแห่งความสามัคคี
นะคะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักคะในช่วงเช้าในการเริ่มของการแข่งขัน ชาวกศน.ทุกจังหวัดในภาคอีสานค่ะ ท่านผู้มีเกียรติคะในช่วงสุดท้ายในช่วงของพิธีการก็คงจะจบสิ้นลง